เรื่อง การใช้เทคโนโลยี เทคโนโลยีคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราทำงานง่ายและสะดวกขึ้น ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆ แทนการใช้เพื่อความบันเทิงเพียงอย่างเดียว เทคโนโลยีช่วยให้ติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันได้แม้อยู่ไกลกัน เทคโนโลยีช่วยเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน เทคโนโลยีสามารถช่วยดูแลสุขภาพ เช่นการนับก้าว การวัดชีพจร เทคโนโลยีช่วยพัฒนาทักษะและความคิดสร้างสรรค์ ควรใช้เทคโนโลยีอย่างพอดี ไม่ให้กระทบกับการใช้เวลาในชีวิตจริง
จบกันไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นบททดสอบให้เล่นนะครับ เรามาเริ่มกันเลย
ตอบคำถามต่อไปนี้ 1. ข้อใดเป็นวิธีจัดการเวลาใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ 2. การใช้เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยด้านข้อมูล ส่วนบุคคลควรทำอย่างไร 3. ควรปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อป้องกันตนเองจากภัยออนไลน์ 4. การใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างมีประสิทธิภาพทำได้อย่างไร 5. ควรใช้เทคโนโลยีเพื่อคัดลอกผลงานคนอื่นโดยไม่อ้างอิง ข้อนี้ถูกหรือผิด 6. การเลือกใช้เว็บไซต์ที่มีข้อมูลน่าเชื่อถือเป็นการใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้อง ข้อนี้ถูกหรือผิด
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ทำบททดสอบได้เท่าไหร่กันครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ